สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะพาไปดู HITACHI ZX สองร้อยสาม นะครับผมจะเป็นรุ่นที่ไม่เก่าจนเกินไป แล้วก็จะไม่ใหม่จนเกินไป จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับบริษัทเอเชียอยู่เช่นเคยนะครับผม ตอนที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับผมจะเป็นพื้นที่ปลอดภาษีอากรของบริษัทเนาะ ซึ่งทุกคันที่เราเข้ามาแล้วผมจะไม่เคยใช้งานในไทยมาก่อนแน่นอน อย่างเช่นคันเนี่ยหรือว่าคันที่อยู่ตรงข้างหน้าทุกคนนะครับผมจะเป็นรถขุดหรือว่าเป็นเครื่องจักรก่อสร้างที่ไม่เคยใช้งานในไทยมาก่อนแน่นอนครับ บริษัทเรานะครับผมจะไม่ได้นำเข้าแต่รถขุดอย่างเดียวเนาะ จะมีทั้งเครน รถขุดเล็ก รถขุดใหญ่ มีรถตักโฟล์คลิฟต์เราจะนำเข้ามาเกือบทั้งหมดที่สำคัญเนี่ยเครื่องจักรมือสองทุกคันของเราแล้วครับผมจะนำเข้ามาแต่จากญี่ปุ่นนะ จะไม่มีจากจีน ถ้ามือหนึ่งเนี่ยจะมีเครนติดหลังรถบรรทุกหรือรถกระเช้าเนี่ยของเกาหลีครับผม เรากลับมาถึงรถตัวนี้กันดีกว่านะครับผม รถขุดคันนี้จะเป็นของ HITACHI เนาะยี่สิบ ตัน จะเป็นรุ่น ZX สองร้อยสาม อย่างที่ผมบอกไปเนาะคันนี้จะมีราคาครึ่งหนึ่งของมือหนึ่งเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หารถที่แบบใช้งานได้อยู่ แต่ว่าไม่อยากได้ใหม่จนเกินไปเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีระดับหนึ่งเลยครับ เรามาพูดถึงสเปคของตัวนี้กันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นปีผลิตอยู่ที่ สองพันสิบสาม นะครับ จะมีชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าสิบสี่ ชั่วโมง track คันนี้นะผมก็จะเป็น track ที่ แปดสิบเซนติเมตรเนาะ ซึ่งจะเป็น track ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว สภาพข้างล่างก็ประมาณกลางๆครับผ่านการใช้งานมา สำหรับเครื่องยนต์ของรถขุดรุ่นนี้นะผมจะเป็นเครื่องยนต์รุ่น สี่ เอช เค หนึ่ง นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับผมแล้วก็จะมีเทอร์โบ อย่าง HITACHI นะครับผมหลายคนถามว่ามันดียังไง ผมจะบอกว่า HITACHI เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ระบบค่อนข้างเร็วมาก จะเป็นยี่ห้อที่ขายดีติด top สามของญี่ปุ่นเลยครับผม ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเอาไปก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินพาดูรอบๆคันนี้นะครับผมว่าสภาพแบบเป็นยังไงบ้าง ให้ดูสภาพปัจจุบันเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีขึ้นสภาพตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้เปรียบเทียบกันได้เลยว่าเราอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย สภาพส่วนมากครับผมมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วถ้าใครอยากมีดูใบ inspect นะครับผมเราก็จะมีใบ inspect นอกตั้งแต่เมืองไทยกับเมืองนอกให้ดูเลยครับผม ในส่วนของหัวเก๋งนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะโชว์หน้าจอให้ดูเนาะหน้าจอการทำงานว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างคร่าวๆนะครับมันก็จะมองกล้องมองหลังได้เนาะจะดูพวก พี เอ็ม maintenance หรือว่าจะดูพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆอาจจะทำผ่านหน้าจอได้เลยครับผมสำหรับรถขุดคันนี้นะครับผมจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทครับผมหรือถ้ารวม VAT แล้วเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณสองล้านหนึ่งซึ่งผมบอกไปแล้วว่าคันนี้นะผมจะมีราคาประมาณครึ่งหนึ่งของมือหนึ่งเลยเนาะเพราะมือหนึ่งยี่สิบ ตันน่ะส่วนมากจะมีราคาอยู่ที่ประมาณสามล้านกว่าครับผมถ้าใครหารถใหม่ที่แบบว่าต้องการไม่ได้รถใหม่มาก แต่ว่าต้องการรถที่ใช้ได้เลยเนี่ยไม่จุกจิกก็คันนี้ก็จะเป็นคันที่เหมาะครับหรือว่าใครที่ต้องการขยับจาก สิบสอง ตันมาเนี่ยเพราะว่า สิบสอง ตัน ZX หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับผมก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณล้านห้าล้านหกก็เพิ่มอีกประมาณสามแสนบาทเนาะก็จะได้มากขึ้นอีก แปด ตันเลยซึ่งเป็นคันนี้ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่หารถขุดคันอื่นอยู่เนี่ยประมาณ สาม ตันถึง ยี่สิบ ตันเนี่ยก็สามารถมาตาม Google Map ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าโทรตามเบอร์ข้างบนนี้ได้เลยเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ